สวัสดีครับ Daddy Wake Up Channel วันนี้นะครับเราจะรีวิวการใช้รถ เนต้าวี เดินทางจากกรุงเทพมหานครจากสุขุมวิท 23 ครับ ไปที่โรงแรมไอยาลา แกรนด์ โฮเทลนะครับ ซึ่งตอนนี้เราสตาร์ทอยู่ที่แบต 73% นะครับ เดี๋ยวลองดูครับจุดแรกที่เราต้องไปคือเราต้องไปเติมไฟก่อนนะครับ จากนี้ไปเราจะใช้ไฟหรือใช้แบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันโดยผมจะต้องไปแวะที่จังหวัด ฉะเชิงเทราแถวอำเภอบ้านโพที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านโพก่อนนะครับ เพื่อเติมไฟ จะใช้เป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวมาตามติดกันนะครับไอยาราครับโรงแรมไอยารา หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงต้องไปแวะ ชาร์จไฟก่อนนะครับ ก็เพราะว่าปกตินะครับ บางหลายโรงแรมที่ผมไปเนี่ยเขาก็จะมีที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้ก็เอา Emergency Charger ไปเองนะครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กชาร์จ แต่ที่นี่ครับโทรไปถามแล้วไม่มี ดังนั้นนะครับ เราไม่รู้ว่าผมเองก็ไม่เคยคำนวณครับว่าถ้าขับความเร็วที่ประมาณ 90-100 เนี่ยเราจะใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์ แต่เอาให้แน่ให้นอนคือเดี๋ยวจะไปชาร์จที่ PTA Volta ที่กฟผ.บ้านโพ ให้ได้สัก 80 ก่อนนะครับ แต่สันนิษฐานหรือวิเคราะห์ได้ว่าวิ่งจากกรุงเทพไปที่กฟผ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านโพเนี่ยน่าจะใช้แบตไปประมาณ 20% ซึ่งก็คาดว่าไปถึงปุ๊บแบตเตอรี่น่าจะเหลือที่ประมาณ 53% นะครับ ก็ลองดูครับว่าจะวิเคราะห์ถูกอีกไหมหลังจากที่เคยวิเคราะห์ตอนไปชะอำมาแล้วรอบหนึ่งครับ ออกเดินทางตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งโดยประมาณได้นะครับ ประมาณตอนที่ผมออกรถมาก็ประมาณเที่ยง 20ลองดูครับว่าจะไปถึงที่ อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยประมาณกี่โมง นะครับแต่โดยปกติก็ไม่น่าจะเกิน1ชั่วโมงครับ ในระหว่างขับรถไปนะครับ ก็ รีวิวการใช้งานรถให้ ท่านผู้ชมได้ รับทราบกันนะครับ จริงๆซื้อรถมานานแล้วครับ ถอยมาตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคมปี 2566 นี่แหละครับ หลายๆคอมเมนต์หรือคอนเทนต์ก็อาจจะพูดตรงกันว่าโช้คของเนต้าเนี่ยยวบหรือว่านิ่ม ผมใช้คำว่านิ่มฮะมันนิ่มมากครับ มันนิ่มจริงๆ หลายๆคนก็อาจจะไปติดโช้คเพิ่มเติมเพื่อให้ความนิ่มนี้ลดลง นะครับ แต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วแต่คนชอบนะครับ บ้านผมก็ไม่ค่อยชอบครับเวลาขึ้นสะพาน แต่เวลาวิ่งทางตรงเนี่ยมันนิ่มดีมากเลยครับ แล้วก็ ถ้าไปติดโช้คเพิ่มเนี่ยถามเซลล์แล้วครับติดได้ไม่ติดได้ครับแต่ warranty หรือประกันรถในส่วนของช่วงล่างนะครับเช่นลูกปืนล้อหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะขาดไปเลยเนื่องจากว่าตอนซื้อมาเนี่ยทำสัญญาเขาก็แถมประกัน รถ5ปีประกันแบตเตอรี่8ปี5ปีนี้รู้สึกจะ150,000 8ปีของแบตเนี่ยก็ 180,000 กิโลนะครับ ก็เลยตัดสินใจ คุยกับเจ้าของรถตัวจริงครับคือภรรยา เราไม่ติดโช้คเพิ่มดีกว่าเราก็ขับลักษณะนี้ครับไปเรื่อยๆเพราะเราก็ไม่ได้ใช้ อะไรที่มันหนักหน่วงหรือวิ่งเร็วมากผมวิ่งอยู่ประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แค่นี้แหละครับมันก็ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ จริงๆตอนซื้อรถมาเนี่ยก็บางคนก็เจอปัญหาหลายคนก็เจอปัญหานะครับผมก็เจอครับ ก็ใช้เวลาอยู่ ขับรถได้อยู่เดือนเศษครับหลังจากนั้นรถก็เริ่มมีปัญหาที่ว่าก็คือ สวิตช์ไฟเบรกครับมัน ไฟเบรกมือนะครับสีแดง มันขึ้นค้างไว้แล้วก็รถรู้สึกมีความหน่วง เวลาเหยียบคันเร่งเนี่ยแล้วพอปล่อยมันก็เบรกฟืดเลยนะครับตอนแรกเขาก็ เอาเข้าศูนย์ครับ ทางศูนย์ก็บอกว่า ต้องเปลี่ยนตัวควบคุมเบรก เปลี่ยนแล้วก็มาขับได้3วันครับ เป็นอีกครับ รอบนี้ก็เลยพยายามถามเพื่อนที่ในเพจ Neta EV Thailand ถ้าจำชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเขาก็เคยมีประสบการณ์เหมือนกันเขาก็บอกว่าสายเบรกมันตึงเกินไป เอาเข้าศูนย์รอบที่2เนี่ย ก็เลยบอกช่างว่า เพื่อนที่ใช้รถเนี่ยเขามีปัญหาแบบนี้นะช่างก็เลยเข้าไปดูแล้วหย่อนสายเบรกแล้วก็เอาไปเทส ก็หายแต่เอามาขับได้ประมาณ 3-4 วันเป็นอีกครับ มันก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเอาเข้าศูนย์รอบที่3ช่วงนั้นก็หงุดหงิดพอสมควรนะครับเพราะว่าโอ้ซื้อรถมาด้วยเงินสดด้วยนะฮะ กูขายทุกอย่างครับเพื่อเอาไปซื้อล้อเล่นครับเงินเก็บทั้งหมดที่มีก็เอาไปซื้อนะครับ ขอคนนู้นขอคนนี้ด้วยจนซื้อเงินสดมาขี้เกียจผ่อนแบงค์ แล้ว พอเอาเข้ารอบที่3เนี่ย ปรากฏว่า เขาก็ขอให้ทิ้งรถไว้ที่ศูนย์สัปดาห์หนึ่งต้องไปคุยหรือขอคำปรึกษาจากช่างใหญ่ของ Neta Thailand นะครับว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร ก็ซ่อมได้ไม่ถึงสัปดาห์ครับเขาก็โทรมาแจ้งว่าซ่อมเสร็จแล้ว เหตุก็สาเหตุมาจาก สวิตช์ไฟเบรกมีปัญหาเขาก็เลยต้องเปลี่ยนสวิตช์ไฟเบรกให้ใหม่ แล้วหลังจากนั้น รู้สึกจะเดือน พฤษภาเมษา ต้นพฤษภาเป็นต้นมาตอนนี้ก็ขึ้นต้นกรกฎาแล้วก็ขับรถได้ไม่มีปัญหาไม่มีสวิตช์ไฟเบรกขึ้นโชว์อีกเลยนะครับ ก็ถือได้ว่า ใช้ดีมากครับถ้าไม่ติดว่าปัญหาที่เคยเจอมา 1 เดือนเต็มๆตอนนั้นครับวุ่นวายมากเลยขับได้ 3-4 วันเสีย แทนที่จะประหยัดค่าน้ำมันก็โอ้โหจ่ายค่าน้ำมันเหมือนเดิมครับเพราะต้องเอารถ น้ำมันไปใช้ เดี๋ยวมี อะไรดีๆก็จะเอามาแลกเปลี่ยนให้ฟังอีกนะครับปัญหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับเดี๋ยวลองติดตามดูว่าปัญหาสวิตช์ไฟเบรกที่มันเสียมันมีอาการแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดู เวลาเราขับรถระยะทางไกลๆนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราประหยัด การใช้ปริมาณแบตเตอรี่ ได้มากที่สุดเนี่ยเท่าที่ผมเคยลองขับเองมานะครับก็คือความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ 90ครับอย่าให้ถึง100ถ้า100เนี่ย มันก็จะกินไฟแบต เพิ่มขึ้น 90เนี่ยถือว่าประหยัดในกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ใช้ Cruise Control ครับ Cruise Control เราก็จะทำให้ เวลาขับเนี่ยความเร็วมันก็จะสม่ำเสมอ รถจะทำหน้าที่ในการชะลอเวลาเราลงเนินให้นะครับเพื่อให้ควบคุมความเร็วอยู่ที่สมมติว่าผม fix ไว้ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เวลาขึ้น สะพานหรือขึ้นคอสะพานหรือขึ้นเนินเนี่ย รถก็จะเร่งให้ครับเพื่อให้ความเร็วไปที่ 90 อันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะหมายความว่า ผมเคยใช้รถ Hyundai H1 มาเนี่ยก็ เวลาขึ้นคอสะพานเนี่ยมันก็เร่งให้ครับแต่เร่งแบบ เร่งไม่กระชากครับแต่เนต้าเนี่ยเวลาขึ้นเนินขึ้นสะพานมันเร่งกระชากมากนะครับแต่ก็ถือว่ารับได้ผมถึงแนะนำว่าอย่าให้เกิน100ครับ Cruise Control ในโหมด ธรรมดาเนี่ย จะตั้งได้ที่105แต่ถ้าเราไม่ตั้ง Cruise Control เราเหยียบได้สูงสุดที่110ครับ ผมเคยใช้โหมดสปอร์ตแล้วเหยียบได้120แต่ไม่กล้าตั้ง Cruise Control ในโหมดสปอร์ตนะครับกลัวอันตรายก็ใช้เพื่อปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ หลายคนที่ซื้อแล้วก็คงจะใช้เป็นนะครับ Cruise Control ว่าทำยังไงเหยียบคันเร่งนะครับเหยียบคันเร่งแล้วก็ สะบัดตรงเกียร์ลงมานะครับ เอาความเร่งที่ต้องการให้ได้ก่อนแล้วสะบัดเกียร์ลงมาเหมือน เวลาเราจะเข้าเกียร์ดีครับประมาณนั้น นะครับ ส่วนเวลา เราจะปล่อยหรือออกจาก Cruise Control เนี่ยแล้วก็แตะเบรกครั้งหนึ่งครับ ก็จะสามารถ เราก็จะออกจากโหมด Cruise Control ได้เลยนะครับรถก็จะชะลอความเร็วนะครับส่วนในระหว่างที่อยู่ในโหมด Cruise Control เนี่ยความเร็วสมมติผมตั้งไว้ที่ 90 แล้วผมจะเพิ่ม limit หรือเพิ่ม speed ความเร็วขึ้นก็จะมีปุ่มทางด้านซ้ายมือของพวงมาลัยจะมีบวกกับลบอยู่นะครับ ก็ลองเพิ่มความเร็วได้คำแนะนำคืออย่าเพิ่มทีละขีดนะครับ ทีละ อย่าง 90 ไป 91 เนี่ยคือกดต่อเนื่องไปเลย 1 2 3 กดขึ้นนะเพิ่มไป 3 ความเร็วเลยนะครับ เวลามันกระชากขึ้นเนี่ยกระชากความเร็วขึ้นมันจะกระชากครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดเราไปทีละขีดครับถึง 91 ครั้งหนึ่ง92 ครั้งหนึ่งโหมันจะกระชากกึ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 กเลยนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีใช้ Cruise Control ให้ดูนะครับ ช่างภาพถ่ายดีๆนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 60 69 นะครับอ่ะ ใช้ Cruise Control นะเหยียบคันเร่งอยู่นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 64 นะครับ ขออภัยไม่ใช่ 69 69 คือแบตเตอรี่เห็นไหมครับ มันก็อยู่ มันจะขึ้นคล้ายๆตัวอักษรสีเขียวเห็นไหมครับ เป็นรูปหน้าปัด เล็กๆ นั่นแหละครับ คืออยู่ในหมวด Cruise Control แล้ว ถ้าผมจะออกจากหมวด Cruise Control ผมก็แค่แตะเบรกครับ หายแล้วเห็นไหมครับ ความเร็วลดลง นะครับ ส่วนถ้าใครจะเพิ่มความเร็วก็มาที่ปุ่มนี้ครับ ทางกล้องมาที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะถ้ากดขึ้นไปที่บวกความเร็วจะเพิ่มขึ้น กดลงมาที่ลบความเร็วก็จะลดลงคำแนะนำครับเวลาใช้เพิ่ม speed หรือลด speed เนี่ย เอาหลัก 5 ก็ได้ครับ กดขึ้นไป 5 ขีด 5 ครั้งต่อเนื่องนะครับ อย่าเร็วเกินนะครับ เดี๋ยวปุ่มพัง 1 2 3 4 5 ปุ๊บ รถก็จะ speed up ขึ้นไป หรือกระชากความเร็วขึ้นไปเนี่ย ครั้งเดียวก็ขึ้นไป 5 ขีดเลยครับ แนะนำประมาณนี้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงPA Volta ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านโพแล้วนะครับ แบตเตอรี่ที่เหลือตอนนี้เหลืออยู่ 57 จากที่คำนวณไว้ว่าใช้ไป 20 ปกติจะถึงบ้านผมก่อนครับ มันก็จะเหลือประมาณ 58 ขับจากบ้านผมมาถึงนี้ก็อีก 1% ก็ถือว่าขับประมาณ 90 นะครับ ประหยัดแบตได้เยอะครับ ใช้ยังไม่ถึง 20%เลยครับ เดี๋ยวเราจะลงไปชาร์จแบตแล้วก็จะสอนหรือแนะนำวิธีการชาร์จของตู้ PA Volta นี้ให้ดูนะครับ ทุกครั้งเวลาดับเครื่องยนต์ครับ เราต้องปิดแอร์เสมอนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มันจะทำให้เซลล์แนะนำมาครับว่าจะทำให้เรา ทำให้แอร์รถยนต์ของเราเนี่ย ใช้ได้นานขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกัน ก่อนจะชาร์จรถนะครับมาเราออกมานอกรถแล้วนะครับ อย่าลืมเอากุญแจออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ ล็อกรถทุกครั้งนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องไปเปิดฝา ชาร์จรถเราจะชาร์จแบบ Combo CCS2 นะครับ แล้วเราก็ นำหัวชาร์จครับ มาเสียบเข้าไป แล้วก็ไปดูที่หน้าจอ นะครับ ขั้นตอนจากนี้ไปก็ปฏิบัติตาม การใช้งานของคู่มือที่มีเขาต้องสแกนตรงนี้นะครับ ต้องสแกนตรงนี้ ต้องเปิดแอปของ PEA Volta ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ระบบ ก็ได้ทำการชาร์จไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แสงมันจะย้อนหน่อยนะครับ วิธีชาร์จก็จะมีอยู่ที่เครื่องให้เราสแกนได้นะครับ แต่จริงใช้ไม่ยากครับ แค่เอาหัวเสียบไปเสียบ ที่รถ แล้วก็ปฏิบัติตามแอป PEA Volta แค่นั้นเองครับ ก็ชาร์จได้ง่ายๆครับ รอบนี้ผมจะชาร์จถึงแค่ 80% เท่านั้นนะครับ อ้อลืมบอกไปอย่าลืมเติมเงินในแอปนะครับ จะทำให้การใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ไม่ต้องตัดบัตรเครดิตครับ เติมไว้เลยครับ 200 เป็นต้นไป ตอนนี้ก็ชาร์จไฟไปได้ 70% แล้วนะครับ เหลืออีก 10% ในระหว่างที่กำลังรอชาร์จไฟอยู่เนี่ย ผมก็เลย เดินไปคุยกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพราะว่าที่บ้านตอนนี้ติด wall charge ไว้แล้วนะครับ จะไปขอมิเตอร์ TOU 5/45 นะครับ เขาบอกว่าขอได้แค่นี้ถ้าใช้ชาร์จรถไฟฟ้าอย่างเดียว ไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่น ถ้าจะขอมากกว่านี้มันต้องให้เจ้าหน้าที่ไปประเมินโหลดไฟ หม้อแปลงของหมู่บ้านด้วยนะครับ เอกสารที่ใช้ครับเขาเขียนมาให้ก็ 3 อย่างนี้เท่านั้นเองครับ ในวันที่มายื่น ก็มีบัตรประชาชนตัวจริง บิลค่าไฟเดือนไหนก็ได้ ใครใช้แอป PEA ก็ปริ้นหรือเอามาให้เขาดูกับแท็บเล็ตก็ได้นะครับ หรือทางโทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็สเปค wall charge นะครับ อันนี้ผมติดของ EVO ไป ผมก็ต้องเดี๋ยวต้องโทรไปถาม EVO ก่อนครับว่าสเปค wall charge ที่ให้มาคือกำลังไฟเท่าไหร่กันแน่นะครับ แต่ก่อนที่จะให้การไฟฟ้าไปติด ก่อนที่ให้การไฟฟ้าไปติดมิเตอร์ให้นะครับ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมจะต้องติด ตู้ไฟ แล้วก็ติด wall charge ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วถึงจะ มาติดต่อการไฟฟ้าขอติดมิเตอร์ได้ ระหว่างรอชาร์จก็เข้ามาอยู่ในรถได้นะครับ เปิดแอร์ได้เลยนะครับ ไฟก็ชาร์จปกติ กินไฟไม่มากครับ อย่าลืมล็อกรถด้วยนะครับ เดี๋ยวโจรขึ้นรถ ก็จะนอนพักหรือตั้งเวลาไว้ก็ได้ว่ากี่นาทีถึงจะเต็มนะครับ แล้วเราก็ค่อย ไปถอดหัวชาร์จ ผมตั้ง limit ไว้ที่ ชาร์จไฟให้เต็มแค่ 80 นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ตามเป้าหมายที่จะเติมนะครับ เราจะ stop charging ตรงนี้ดูซิว่าจะทำได้ไหม ตอนนี้ 82% แล้วนะครับ ไม่ได้ครับตู้นี้กดไม่ได้ ผมต้องไปกดที่แอป ต้องไปกดยกเลิกที่แอป หยุด stop ที่แอป โอเคครับ กด stop ที่แอปแล้วนะครับ เครื่องก็หยุดทำงานแล้ว ทีนี้ก็จะมาดึงหัวชาร์จออก ภาวนาว่าดึงทุกครั้งนี่ภาวนาทุกครั้งเลยครับว่าอย่าให้มันติด ไม่ติดครับ แล้วก็เอาไปเก็บ ส่วนใหญ่เครื่องแบบนี้จะกดที่หน้าจอไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นที่เคยชาร์จอยู่จะเป็นเครื่องที่บางจากตู้บางจากครับ จะกดที่เครื่องได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตู้นี้ไม่น่าจะรองรับระบบอัตโนมัติครับ เสร็จแล้วครับ เราจะเดินทางต่อแล้วเดี๋ยว เมื่อสักครู่ที่เราเติมชาร์จแบตเตอรี่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านโพนะครับ ก็จาก 57 จนถึง 83 ก็ค่าชาร์จประมาณสัก 75 บาทเศษๆโดยประมาณนะครับ มีเศษสตางค์ด้วย ก็ไม่แพงครับ เดี๋ยวเราจะได้ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางต่อไปที่พัทยานะครับ ไปที่โรงแรมไอยราแกรนด์โฮเทล เดี๋ยวพอไปถึงพัทยาก็ต้องหาสถานีชาร์จให้เต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือให้ถึงสัก 80 ครับ เพื่อที่ว่าวันกลับจะได้มีแบตเตอรี่เพียงพอในการเดินทางกลับกรุงเทพมหานครครับมาถึงตอนนี้นะครับ มาถึงโรงแรมไอยาลาแกรนด์โฮเทลแล้วนะครับ แบตเหลือ 53% ครับ ก็จากที่ชาร์จไว้ 83 เหลือ 53 โอ้ ใช้ไป 30% เหมือนกันครับ จากฉะเชิงเทรามาถึงพัทยา รวมแล้ว 30 บวกกับ 20 จากกรุงเทพมาพัทยาใช้แบตไป 50% เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บกระเป๋าเอาเข้าที่พักอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วคงจะเอารถออกไปชาร์จไฟช่วง 4 ทุ่มครับ เพราะว่าเป็นช่วง off-peak ค่าไฟน่าจะถูกครับ เรามาถึงโรงแรมไอยาลาแกรนด์โฮเทลแล้วนะครับ นี่บรรยากาศตรงล็อบบี้ครับ ตึกที่เราอยู่นี่คือตึก A นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวห้องพักที่โรงแรมไอยราแกรนด์โฮเทล ที่พัทยากันนะครับ วันนี้ผมได้ห้องหมายเลข 1711 เดี๋ยวจะไปดูภายในกันนะครับ ดูจากรีวิวแล้วราคาก็ไม่แพงครับ พันต้นๆก็มาเที่ยวได้กันทั้งครอบครัว แล้วก็อาจจะไม่ติดชายหาด มีสระว่ายน้ำครับ แล้วก็ใกล้ๆกับแหลมบาลีไฮ ไปดูสภาพห้องภายในกันนะครับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างครับ นี่นะครับ ห้องที่ผมได้วันนี้คือห้อง 1711 ครับ คีย์การ์ดเสียบเรียบร้อย นี่คือสภาพ ห้องที่ผมได้เป็น เตียง2เตียงนะครับ twin bed ไฟเปิดตรงไหน มีทีวีให้ด้วยครับ มีที่นั่ง พักชิลๆดูกระจก เปิดหน้าต่างไปโอ้ วิวเมืองพัทยาครับ ใช้ได้เลย คุ้มกับราคาครับ ตอนนี้กำลังหา ที่เปิดไฟตรงทางเข้านี่ครับเป็นระบบทัชสกรีนครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ นี่ถ้าลูกมาคุณกดเล่นหน้าดูเลยครับ ห้องน้ำครับ ว้าวมี bathtub ด้วยโอ้ย เด็กๆมาก็ได้เล่น bathtub นะครับเหมือนกันครับ ทัชสกรีนปิดไฟ เยี่ยม มีเปิดไฟตรงกระจกด้วย ด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับมีไม้แขวนเสื้อให้ด้วย เลื่อนเปิดยังไงเอาเปิดอย่างนี้ นี่ กว้างครับเก็บกระเป๋าได้มีหมอนสำรองให้1ใบ ดีไซน์ห้องน้ำก็สวยงามครับอ่างล้างหน้า กระจกบานใหญ่มากครับใหญ่มากๆ นี่ครับช็อตเด็ดครับ bathtub ครับ bathtub มีโซน shower ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี bathtub ครับ bathtub ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ พอเปิดม่านปุ๊บ แช่ bathtub ไปอ้าวมีระเบียงตรงนี้ด้วย ว้าว ไฮไลท์คือเปิดม่านไปครับโอ้เห็นวิวเมืองพัทยาครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวไปดูระเบียงหน่อยครับ เราจะมาที่ระเบียงนะครับ ตอนแรกไม่ทันสังเกตครับ เป็นบานเลื่อนครับ ล็อกอยู่เปิด ปื๊ดโอ้ ถ้าเด็กๆมาด้วยนี่อันตรายนะครับต้องดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าให้ออกมาตรงระเบียงจะดีที่สุดครับ ไฟระเบียงเปิดตรงไหนเอาเปิดละดวงแค่นั้นก็ปุ๊บเดียว ปิดดีกว่าปิดดีกว่า ล็อก คุ้มครับคุ้มราคาครับราคาไม่แพงห้องพักต่อคืนนะครับมากันทั้งครอบครัวได้ สบายสบายเลยครับแถม มีเงินเหลือไว้เที่ยวพัทยาตรงจุดอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ออกมาจากโรงแรมไอยาลานะครับเพื่อมาเติมไฟนะครับไฟล่าสุดที่ เราไปถึงที่โรงแรมไอยาลาอยู่ที่ 53% นะครับแล้วก็ได้ search หาพิกัดของสถานีชาร์จของ PEA Volta PEA Volta ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็อยู่แถว ท่าเรือแหลมบาลีไฮใกล้ที่สุดแล้ว นะครับเราก็มาถึงที่นี่ละนะครับก็เริ่มชาร์จได้แล้วตอนแรกชาร์จหัวแรกด้านซ้ายนะครับ ไม่ได้ต้องมาชาร์จอีกหัวหนึ่งด้านขวาเป็นหัวที่2ก็ ขนาดกำลังไฟ365กิโลวัตต์เลยนะครับแต่รถของผมรับได้แค่ไม่เกิน40ครับประมาณ36ด้วยซ้ำ แต่ความเร็วมันเร็วจริงๆครับเร็วมากเลย ก็น่าจะเสร็จเร็วตั้งใจว่าจะชาร์จให้เต็ม100เลยนะครับดูซิว่าจะคิดเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันเร็วจริงๆครับ365กิโลวัตต์ตรงแหลมบาลีไฮในพัทยามีจุดชาร์จเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับคนที่มา มีทั้งหลายหลายยี่ห้อด้วยกันไม่ว่าจะเป็น EA Anywhere นะครับ PEA Volta รวมถึงEV Station ของปตท.นะครับก็ ส่วนที่ใครยังไม่เคยใช้ของ Shell Recharge ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับแต่ก็มีนะครับ Esso ของ Super Fast Charge ก็มีนะครับมาเที่ยวพัทยาไม่ต้องกังวลครับว่าจะไม่มีสถานีชาร์จเพียงต้องวางแผนนิดนึงนะครับตอนนี้ผมออกมาประมาณ 4 ทุ่มก็ เป็นช่วง off peak ครับก็คาดว่าน่าจะประหยัดเงินได้ระดับหนึ่งถ้าเกิดเติมไฟจนเต็มร้อย นะครับใช้ไฟของการไฟฟ้าครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องพักแล้วนะครับ ชาร์จรถเต็ม 100% นะครับ เสียค่าชาร์จไปประมาณ 110 บาทครับ สรุปทริปนี้ครับ กรุงเทพพัทยาพักที่โรงแรมไอยาลาแกรนด์โฮเทล เสียค่าชาร์จรถไปประมาณ 189 บาท เกือบ 200 บาทเลยครับ แต่ก็ถือว่าประหยัดครับ